องค์การบริหารส่วนตำบลห้องอุดมนาอุดมห้องนะครับการบริหารส่วนตำบลนาอุดมห้องก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งจะต้องสืบสานประเพณี กับพี่กับน้องนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในโอกาสนี้นะครับก็คงจะไม่รบกวนพี่น้องนะครับ ให้ว่าเราสร้างไปเรื่องไม่ได้แล้วพอดีร้องว่า
ครับพี่น้องนะครับงานบุญประเพณีท่านสุรพรในตั้งตระกูลนิรมิตสุจารีนะครับนันทพรสิริปัญจโชติและกิตติศักดิ์ราชรังสรรค์นะครับสิริปัญจโชติพบปะกับพี่น้องชาวตำบลนาอุดมอีกครั้งหนึ่งขอเสียงตบมือ
เด้อ วันนี้ก็เป็นวัน บุญบั้งไฟประจำปีของตำบลนาอุดม วันนี้แม่ก็ได้เสนอ แม่นวันนี้เนี่ยนำเงินมา70,000 บาทมาซอยสมทบให้รางวัลลูกหลานนี่แหละเด้อ นี่แม่อาได้จ่ายก่อนได้เนี่ย70,000เนี่ย
สดๆจังหวัดพี่น้อง
ญาติลูกหลานบ่ได้รางวัล
แม่นเสนอไปแล้วอนุมัติไปแล้ว ก็บ่ได้เงินแน่กัน
กับผม ในนามของพี่น้องชาวตำบลนาอุดม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่าน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานในครั้งนี้ กับผมขอกราบ เรียนถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเกตคุณค่าของประเพณีอันดีงาม และมีจิตสำนึกที่ดีและสร้างความสัมพันธ์อันดีในระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 2 เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม 3 เพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของชาวอีสานให้คงสืบต่อไป ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่าน ทัศนัยไวยนิยมพงศ์รองนายกองค์การบริหารจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธีได้ให้เกียรติกล่าว
นันตำบลนาอุดม ท่านเศรษฐพันธ์เวียงพักนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาอุดม ท่านสจ.นันทพรสิริปัญญโชติ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขตอำเภอโพนทองควรแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี 2556 ณ บัดนี้ครับ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับ ที่กล่าวเปิดงานในวันนี้นะครับทาง ชาวตำบลนาดมก็ขอยินดีต้อนรับนะครับและก็ขอให้ทาง โอ้ยออนซ่อนหลาย
เยี่ยมเยี่ยมสวยไปก่อน
สุดๆนะพี่น้อง สวยขอแนะนำนักแสดงก่อนนะครับ จะพาไป มารายงานตัวด้วยกันนี่ ลูกสาวพญพันธ์ลูกสาวพญสารพศสมัยพรโยริพันธ์สุดๆนะพี่น้อง ต่อไปนะครับคนที่ห้านะครับนิตยาถินคำรบ พรหมพาบนีบุญธรรมครับนี่นะครับมริกานาแพงรัตน์ สุดๆนะพี่น้องไปยุ่งหมองเก้าบัดนี้เชิญครับ <laughs> ครับวันนี้ไม่รู้จะแนะนำกันยังไงนะครับมีแต่ กระเทยโอ๊ยมีแต่ สาวประเภทสองนะครับ ของแท้
พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองละ ไปเสือพาทะลวงหูเครื่องตังเป่าสิไปเต่าเด้อแม่นจังใด แม่นบ่แม่นบ่ ใจยังเลียงเลี้ยงท่านบ้านน้องเมืองที่เทคโนโลยีดาละแม่นลุดนา
ก็ขอขอบคุณทางท่านสนับสนุน บุญบั้งไฟ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เทียนหอมนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาอุดม มามอบรางวัลให้ครับ แต่ละขบวนนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายกท่านกำนันและก็ท่านประธานสภา และท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาอุดมนะครับ ท่านลูกพี่ของสาว เชิญครับถ่ายรูปนะครับ โอ้ถอดหมวกเลยบัดนี้ ถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณเดียวต่อไปนะครับเชิญหมู่14บ้านเด้อ พระสวรรค์ออกก่อนเด้อ ต่อไปเชิญตัวแทนของหมู่สองกันนะ ต่อไปตัวแทนของนาแพงนะครับท่านนายกและท่านประธานสภาและก็ท่านกำนันเป็นอย่างมาก